สวัสดีครับนักเรียนทุกคน คลิปนี้ครูก๊อฟก็จะมาสอนเรื่องการหารจำนวนนับและทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ก่อนรับชมคุณครูก็ขอฝากนักเรียนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคณิตติดล้อ by ครูกอล์ฟด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ พิจารณาการหารจำนวนนับและทศนิยมด้วย สิบ เนื่องจาก ยี่สิบ หารด้วย สิบ เท่ากับ สองจุดศูนย์ หรือ สอง และ ศูนย์จุดสี่สอง หารด้วย สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง จากทั้งสองบรรทัดเราก็จะพบข้อสังเกตว่าการหารด้วย สิบ ผลหารอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย หนึ่ง ตำแหน่ง เราลองมาพิจารณาบรรทัดนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ หารด้วย สิบ ยี่สิบ เป็นจำนวนนับจะมีจุดอยู่ด้านหลังนะครับ เมื่อเรานำไปหารด้วย สิบ จุดก็จะถูกเลื่อนไปทางด้านซ้าย หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ อาจจากจุดอยู่ด้านหลังเลขศูนย์นะครับ เราก็จะเลื่อนไปทางซ้าย หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ ก็เลื่อนไปอยู่ด้านหน้าเลขศูนย์ครับ ก็จะได้ สองจุดศูนย์ หรือ สอง นั่นเองครับ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ หารด้วย สิบ นะครับ จากจุดที่อยู่ด้านหน้าเลขสี่นะครับ เมื่อเรานำไปหารด้วย สิบ จุดก็จะถูกขยับไปด้านซ้ายมือ หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ จากจุดที่อยู่ด้านหน้าเลขสี่ครับ เราก็จะขยับไปทางด้านซ้าย หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ ก็ไปอยู่ด้านหน้าเลขศูนย์ แล้วก็เติมศูนย์ลงไปด้านหน้า หนึ่ง ตัวครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง ในลักษณะแบบนี้นะครับ พิจารณาการหารจำนวนนับและทศนิยมด้วย หนึ่งร้อย เนื่องจาก หนึ่งจุดหก หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก และ เก้า หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า จากทั้งสองบรรทัดเราก็จะพบข้อสังเกตว่าการหารด้วย หนึ่งร้อย ผลหารอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย สอง ตำแหน่ง เราลองมาดู หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ จุดอยู่ด้านหน้าเลขหกนะครับ เราก็จะเลื่อนไปทางซ้าย สอง ตำแหน่งนะครับ จุดอยู่ด้านหน้าเลขหกนะครับ ก็เลื่อนไปทางด้านหน้าเลขหนึ่ง นับหนึ่ง แล้วก็เลื่อนไปอีกหนึ่งตำแหน่งนับสองนะครับ แล้วเราก็เติมศูนย์ไว้ด้านหน้าเลขหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ไว้ด้านหน้าจุดในลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก และ เก้า หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เก้า เป็นจำนวนนับก็จะมีจุดอยู่ด้านหลังนะครับ เมื่อเรานำไปหารด้วย หนึ่งร้อย จุดก็จะถูกเลื่อนไปทางด้านซ้าย สอง ตำแหน่งนะครับ เราก็จะเลื่อนจุดไปไว้ข้างหน้า เก้า นับหนึ่ง แล้วก็เลื่อนจุดขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่งนับสองนะครับ แล้วเราก็เติมศูนย์ลงไปด้านหน้า เก้า และเติมศูนย์ลงไปด้านหน้าจุดนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ในลักษณะแบบนี้ครับ พิจารณาการหารจำนวนนับและทศนิยมด้วย หนึ่งพัน เนื่องจาก สอง หารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง และ สิบสี่ หารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ จากทั้งสองบรรทัดเราก็จะพบข้อสังเกตว่าการหารด้วย หนึ่งพัน ผลหารอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย สาม ตำแหน่ง เราลองมาดูบรรทัดนี้นะครับ ก็คือ สอง หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ สอง เป็นจำนวนนับจะมีจุดอยู่ด้านหลังนะครับ หารด้วย หนึ่งพัน ก็คือการเลื่อนจุดไปทางซ้าย สาม ตำแหน่งนะครับ เลื่อนไปทางด้านหน้า สอง นับ หนึ่ง เลื่อนขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่งนับ สอง และขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่งนับ สาม นะครับ และเราก็เติมศูนย์ลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ และ สิบสี่ หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ สิบสี่ ก็เป็นจำนวนนับเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีจุดอยู่ด้านหลังนะครับ เราก็จะเลื่อนไปทางซ้าย สาม ตำแหน่งนะครับ จากจุดที่อยู่ด้านหลังเลขสี่นะครับ เราก็จะเลื่อนไปด้านหน้าเลขสี่นับหนึ่ง เลื่อนไปด้านหน้าเลขหนึ่งนับสอง และเลื่อนไปด้านหน้าอีกหนึ่งตำแหน่งนับสามนะครับ แล้วเราก็เติมศูนย์ลงไปนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการพิจารณาการหารจำนวนนับและทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะครับ ข้อสังเกตหลังจากที่เราได้พิจารณาการหารจำนวนนับและทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะครับ อันแรกก็คือถ้าหารด้วย สิบ ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ ให้เราสังเกตที่ สิบ นะครับ สิบ จะมีศูนย์อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหารด้วย สิบ เราก็จะเลื่อนไปทางด้านซ้าย หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ อันที่สองก็คือถ้าหารด้วย หนึ่งร้อย ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย สอง ตำแหน่งนะครับ ก็ให้เราสังเกตที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย จะมีศูนย์อยู่ สอง ตัวนะครับ ก็ให้เราเลื่อนไปทางซ้าย สอง ตำแหน่งนะครับ และอันที่สามครับ ถ้าหารด้วย หนึ่งพัน ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย สาม ตำแหน่ง ก็ให้เราสังเกตที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน มีศูนย์ สาม ตัวนะครับ ก็ให้เลื่อนไปทางด้านซ้าย สาม ตำแหน่งนะครับ การคูณและการหารจำนวนนับและทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน จะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ โดยการคูณจะเป็นการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือนะครับ แต่ถ้าเป็นการหารจะเป็นการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้ายมือนะครับ คุณครูก็อยากให้นักเรียนจำข้อสังเกตต่างๆเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการหาคำตอบนะครับ ครับแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเรียนเรื่องการหารจำนวนนับและทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน สุดท้ายนี้คุณครูขอฝากนักเรียนทุกคนกดติดตามช่องคณิตติดล้อ by ครูกอล์ฟเพื่อที่จะได้ไม่พลาดติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของครูด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปคุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องอะไร นักเรียนก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ